เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ประทับใจที่แฟนๆ มารวมตัวกันในงานหลิงออม Birthday Charity สองพันยี่สิบห้า ของสองสาวสุดฮอตหลิงหลิงคอง และออมกรพัฒน์โดยงานนี้พลังรักของเจ้าความรักแน่นไปทุกพื้นที่โดยหลิง ออมเปิดใจว่า วันนี้ดีใจมากและรู้สึกอบอุ่นเช่นเคยเป็นอีกปีหนึ่งที่เราได้ฉลองวันเกิดร่วมกันอีกแล้ว พร้อมแฟนๆ มากมายที่เติบโตไปด้วยกันก็รู้สึกอยากจะขอบคุณทุกคนที่อยู่กับเรามานาน และขอบคุณที่ร่วมกันทำบุญยอไปด้วยกันปีนี้ก็เป็นวันเกิดอีกหนึ่งปีที่พิเศษ และมีแฟนคลับมาอยู่ด้วยกันอีกหนึ่งปี และหวังว่าพวกเราจะได้อยู่ด้วยกันไปอีกนานๆขอบคุณทุกคนที่ซัพพอร์ตพวกเรามาเสมอ และทำทุกอย่างให้เราขนาดนี้ต้องขอบคุณจริงๆ เป็นอีกหนึ่งวันที่น่าประทับใจมากๆ ซึ่ง ด้านออมเผยต่อว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาออมคิดว่าบทเรียนที่เราได้ก็คือสิ่งที่เราเรียนรู้มาจากการทำงานที่ผ่านมาทั้งหมด มันคือความอดทนความตั้งใจ และความขยันทุกๆ อย่างที่เราทำมันต้องใช้ความตั้งใจถ้าเราจับจุดตรงนั้นได้ และอดทนทำไป และมีความสุขกับมันเราจะได้มีความสุขกับชีวิตนะช่วงเวลานั้นๆ ทางด้านหลิงบอกอีกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเราเต็มที่กับชีวิตมากได้ประสบการณ์หลายอย่างที่เอามาปรับกับตัวเอง ไม่ว่าจะพลาดของการทำงานสุขภาพ หรืออะไรต่างๆ เราเจอเรื่องราวมามากมายเจอคนมากมาย ซึ่งทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์ทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้นทำให้เราเข้าใจหลายสิ่งมากขึ้นก็เลยทำให้มีหลิง ออมทุกวันนี้ที่แสดงออกให้เห็นว่าหลิงก็เป็นหลิงมากขึ้นออมก็เป็นออมมากขึ้น ส่วนการเปลี่ยนแปลงก็ต้องคอยติดตามเรา และจะได้รู้สึกว่าหลิงเป็น the best ในเวอร์ชั่นของหลิงแล้วนะ หลิงก็ต้องขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่อยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้ และทุ่มแรงกายแรงใจให้เราจริง ๆ สิ่งที่ทุกคนทำมันอยู่ในใจของเราเสมอไม่ว่าจะเห็นหรือไม่เห็นเราก็เก็บไว้ทุกอย่างในทุกครั้งหลิง ก็จะเก็บความทรงจำนี้ไว้ตลอด ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาจากทั้งประเทศเลยที่มอบความรักให้กับพวกเรา เราเห็นโปรเจกต์ที่แฟนๆ จะไปบริจาคเลือดแล้วก็มีบริจาคสิ่งของให้เด็กน้อยด้วยก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ทำบุญ ซึ่งหลิงก็ได้ร่วมทำบุญด้วยเดือนนี้ น่าจะมีการวางแผนที่จะร่วมบุญกันถ้าใครที่มีอะไรแนะนำก็สามารถแนะนำหลิงได้หลิงอยากทำบุญไปด้วยกันก็ต้องขอบคุณแฟนๆ จริง ๆ การบริจาคเลือดเป็นสิ่งที่ดีมากเลยดีใจมากที่ได้ช่วยชีวิตคน ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะวันเกิดปีนี้ของพวกเราเป็น Birthday Charity เงินส่วนหนึ่งที่ได้จากงานคอนเสิร์ตวันนี้ ก็จะนำไปบริจาคในหลาย ๆ ที่ก็ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญด้วย ส่วนพรที่อยากได้หลิงบอกต่อว่าจริง ๆ พอทำงานเยอะๆ ก็ได้ทำให้รู้สึกว่าสุขภาพที่แข็งแรงคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็อยากได้สุขภาพที่แข็งแรงส่วนออม นอกจากสุขภาพที่แข็งแรงก็อยากให้ทุกคนที่รักเรา และเรารักมีความสุขและมีเงินใช้เยอะๆ ด้วย ส่วนของขวัญของหลิงก็มีเตรียมไว้ให้แต่สิ่งนั้นมันต้องใช้เวลา ซึ่งหลิงคิดว่าน้องออมน่าจะชอบยังบอกไม่ได้จริง ๆ เดี๋ยว รอดูใบ้ไม่ได้เลยจริง ๆ ก็เร็วๆนี้ และหลิงเชื่อว่าน้องออมต้องชอบก็ใช้เวลานานอยู่นะ เพราะเราต้องเก็บข้อมูลมาว้าวแน่นอน ออม คาดหวังมากมาร่วมกันเดาดีกว่าว่าของขวัญจากหลิงหลิงคองจะเป็นยังไงส่วนของขวัญของออมยังไม่ได้เตรียมเลย เพราะว่าช่วงนี้เราทำงานกันทุกวัน ด้านงาน บี ซี Music Festival ออมขอสปอยให้พี่หลิงเลยสะโพกพี่หลิงคือสุดจริง ๆ เอวหวาน แต่ก็เป็นสไตล์ที่หลิงไม่คุ้นเคยเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ถ้าได้ไปดูก็อาจจะตกใจว่านี่คือเกิดอะไรขึ้นกับหลิงหลิง อาจจะตกใจเล็กน้อยสนุกแน่นอนอยากจะให้ไปดูจริง ๆ เพราะว่าหลังจากที่ฟังเพลงแล้วมันมาก